จากผู้จัดเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ก็ทรงคุณค่าด้วยน้ำใจของพวกเราทุกคนนะคะ
ครับ คือจริงๆมาสุรินทร์ก็จะเป็นผ้าไหมเนาะผ้าไหมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสุรินทร์เรา
ผืนที่สวยที่สุดใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่แล้วก็ข้าวหอมมะลิเฮมเลอนะของพี่น้องบ้าน
นะคะ กล้วย
กล้วยนะฮะ
ข้าวอินทรีย์
ของพี่หนุ่มพี่จอมศรีเทพสุวรรณนะครับ
ในการนี้นะคะเรียนเชิญท่านนายกนะคะได้มอบนะคะผูกเอวไว้เลยนะคะเป็นภาพท่านจะได้มาหาเราอีกนะคะท่านสุชาติคงเจริญนะคะนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยค่ะ
ขี่ไว้เป็นที่ระทึกเลย
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับทุกคนด้วยค่ะ
ลำดับต่อไปต่อนะครับ
ต่อ การประกวดรุ่นต่อไปได้เลยค่ะท่านดรค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อไปก็ช่วงนาทีระทึกใจกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับคุณลุงครับทั้งสามคู่มีตัวเดียวครับน้องคำแพงครับ
อ๋อน้องครับ
ลูก อดีตลูกชายของลุง
อ๋อ
ลูกไอ้แบงค์
ไอ้แบงค์ใช่ไหมครับ
จากทรัพย์ของมูลฟาร์ม มหาสารคาม
ผู้ใหญ่เพชรควายไทยนะครับและก็คุณบอยควายไทยนะครับที่ได้ประสานงาน
ผู้ประสานงาน
นะครับผู้ประสานงาน
วันนี้หล่อหล่อทีเดียวนะคะ อิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้า ทั้งผู้ชมนะคะทั้งเจ้าของควายกระบือนะคะแล้วก็ทั้งผู้จัดทั้งสองค่ะ
ไปกลัวไม่สาย ให้มันยิ่งใหญ่ ยืนยง
ในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านนายก
ช่วย
ประธานสภานะคะบนเวทีเลยนะคะเพื่อได้มอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานค่ะ
กว่า3,000 ปี จะมีคนพบเจ้า เรื่องราวคล้ายกับคน ร้อยปี ทำไรไถนามีข้าวปลาอยู่แบบพอเพียง ส่งเสีย แถมไปคุยของบ้าน
การประกวดควายของเรายังไม่เสร็จสิ้นนะครับ
เดี๋ยวรุ่นเด็กๆอีกเยอะเลยนะคะ
ครับ เมื่อกี้ก็มีการประกวดควายสีเผือกไปเรียบร้อยนะต่อไปก็จะเป็นการประกวดควายสีดำนะครับ จากนั้นก็จะมีการประกวด ควายยอดเยี่ยมด้วยก็คือแบล็คแคทนะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับรอชมกันก่อนเนาะ
รูปด้านหน้านะคะท่านปรเมศนะคะท่านปอใหญ่เราก็ไม่อยากลงเลยทีเดียวนะคะ สงสัยติดใจแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เราเคลียร์พื้นที่สนามนะคะก่อนเนาะ
นะฮะเชิญลงไปตัดสินนะ ไปเข้าสนามครับน้องคำแพงครับ เราจะเริ่มตัดสินทันทีครับไม่มีพักนะฮะ
ไม่มี
ไม่แวะไม่พักกินอาหารกลางวันด้วย
กินอาหารก็กินแบบอาหารกล่องบนนี้เลย
ถูกต้องครับ
ครับ
พี่น้องครับหลายคนถามผมว่าแล้วความ
ครับ
และคนที่ดูวันนี้เมื่อกี้ดูท่านนายกอบต.ศรีสุขท่านบอกว่า
ประเมินไว้ว่า
ไม่น้อยกว่า500คนวันนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า 2,000 คน
ครับ
ขอเบอร์โทรไว้เลย
ครับ
ดาวบัวควายเล็บไม่สวยจะแต่งยังไงให้ได้แชมป์ได้รองแชมป์ได้แกรนด์แชมป์ปรึกษาคนนี้เลย
เป็นมืออาชีพโดยเฉพาะเลย
มืออาชีพเลย แล้วก็เพาะควายเลี้ยงควายด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาครับ
ครับ
ไม่ธรรมดาปีสร้างทุกอย่างด้วยวิถีควาย
ครับ
นะครับ เอาไว้เลยนะ ตัดสินเลยครับเชิญครับ
นายหัว
พนักงานเดินมา
20 ล้านที่ขาย
ป๋าขายไหมครับนี่ ขายไหมครับ
ได้นะ
ไม่ขายเนาะ
เดินตาม
ไม่ขายครับ เพราะไม่ใช่ของผม
ดีใจด้วยครับ
อืม
ต้องถือว่าแม่ตัวนี้ให้ลูก แต่ว่าสภาพร่างกายที่
ใช่ยอแรก
ให้นมลูกทำให้สภาพร่างกายอาจจะสู้เล็กน้อยครับพี่น้องนะครับวันนี้ก็เลยได้รางวัลที่4ชมเชยอันดับที่1ขออนุญาตเป็นที่3แล้วกันนะฮะจะได้มอบถ้วยรางวัล
ค่ะเป็นรางวัลที่3นะคะ
ได้ไหมฮะ
คำว่าสากลเนี่ย หลายประเทศไม่ได้จัดนะครับไม่มีการประกวดชิงแชมป์นานาชาติ
ลูกทุ่งฟาร์ม
ประกวดควายชิงแชมป์โลกเนี่ยไม่ค่อยมี
เออแต่ลองเ
นะครับก็เลยไม่ถือว่าเป็นมาตรฐานสากลแต่เป็นมาตรฐานของไทย เมื่อก่อนเนี่ยที่เราเริ่มประกวดเนี่ยบางทีควายจากบ้านนอกคอกนาเราเนาะ เอามาจากท้องไร่ท้องนาเอามาเอาอำเภอบังคับ หรือผู้จัดขอร้องให้เอาควายมา ควายบางตัวก็อยู่บนรถแต่มีกรรมการก็ส่วนใหญ่จะมาจากปศุสัตว์เนี่ยนะ หรือเป็นเซียนควายบ้างนะครับเอาตัดสินให้หน่อย ก็ขึ้นไปตัดสินบนหลังบนรถนะครับ หลังจากนั้นการพัฒนาก็ดีขึ้นก็เอาควายลงรถได้ ก็อาจจะมัดใต้ต้นไม้ตามร่มไม้ชายคานะมัดใส่ต้นไม้เอาเจ้าหน้าที่ก็ไปตัดสินกรรมการไปตัดสินให้ใต้ต้นไม้นั่นแหละ นะครับก็เป็นการให้กำลังใจเป็นการส่งเสริมนะครับ ถัดมาอีกดีขึ้นหน่อยก็อาจจะมี รั้วหรือมีเป็นเกล้า
เราเดินสายล่าอะไรเนาะเรานะ
มัดใส่กลางสนาม นะครับตัวผู้หันทางขวาตัวเมียทางซ้าย
เดินสายประกวดเนาะ
หันหน้าควายเข้าหากัน ก็ให้กรรมการตัดสิน ก็ถือว่าเป็นวิวัฒนาการการส่งเสริม
เจ้าเอราวัณ
ตอนนั้นก็ยังไม่มีการจูงกันนะ ถัดจากนั้นมาเนี่ยไปคนสมัยก่อนเนาะควายหนึ่งตัวเนี่ยมีลุงเป็นคนจูง มีป้ากับหลานเอาไม้แหย่ตูด กรรมการเดินไปดูหน้ารอบคอควายเลย คือไม่สามารถที่จะเอาควายมายืนได้แบบนี้ครับพี่น้อง หลังจากนั้นการพัฒนาก็ดีขึ้นเรื่อยครับหลังจากที่มีการฝึกอบรม
เจ้าเพชรลำชู
พูดง่ายๆว่าพี่น้องเกษตรกรก็พัฒนาขึ้นในเรื่องของ
อืม
การเตรียมควายเข้าประกวดรู้มาตรฐานของควาย ที่จะเป็นควายงามงามอย่างมีคุณค่าหรืองามอย่างควายเนื้อเนี่ยมันเป็นยังไง การเตรียมควายก็เริ่มดีมีมาตรฐาน ถัดมาผู้จูงก็เริ่มดีมีมาตรฐาน ถัดมาก็สนามประกวดก็มีมาตรฐานเห็นไหมครับสนามอย่างอบต.ศรีสุขเนี่ย ถือว่ามาตรฐานสูงมาก
นะ อืม
ขนาดกว้างใหญ่ไพศาลนะกว้างไม่ต่ำกว่า20ยาวไม่ต่ำกว่า40 เมตร อันนี้ถือว่าใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็ประมาณ16 คูณ 20หรือประมาณ16 คูณ 24ประมาณนี้นะแต่สนามนี้ ถือว่ากว้างในพื้น นะกรรมการอยากเห็นกีบอยากเห็นเล็บมันเนี่ยดูไม่ได้นะครับตัวนี้ก็มีผลเสียทีนี้มันก็มีมาตรฐานครับพี่น้องครับหลังจากที่มีสมาคมอนุรักษ์พัฒนาควายไทย ร่วมกับกรมปศุสัตว์ก็ได้มีการจัดฝึกอบรมในเรื่องของหลักการประกวด วิธีการประกวดการจัดการประกวดการเป็น organizer ผลให้กับ สำนักพระราชวังทราบของผลการประกวดว่าพวกเราจัดกันยังไงทำกันยังไงมาตรฐานก็ต้องเป็นอย่างนั้น แต่สิ่งที่พี่น้องยังค้างคาใจเมื่อวานในเรื่องของวัวผมก็พูดไปบ้างแล้วนะครับว่า ทำไมประกวดวัวบางสนามทำไมมีคนคนเดียวเป็นผู้ตัดสิน ทำไมควายยังมี3 คน บางคนก็ถามในใจควายเขาประกวดตัวเดียวกรรมการ3 คน ญาติตายายด้วย นั่นแปลว่ามี พันประวัติที่ชัดเจน แต่การบันทึกเนี่ยครับพี่น้องครับ การยอมรับในเรื่องของการบันทึก ท่านคงเข้าใจเนาะว่า คนสมัยก่อนบางคนเนี่ย เกิดมาเป็นปี2 ปียังไม่ได้แจ้งเกิด เขาก็จะแซวว่ามึงเดินมาแจ้งเกิดยังไงวะ ใช่ไหมครับคนไหน นะครับ รวมทั้ง ปัจจุบันเนี้ย การพัฒนาในเรื่องของพันประวัติ ตรงนี้สากลก็จะยอมรับนะพี่น้องถ้าไม่มีการบันทึก ที่เป็นทางการไม่มีการ ฝรั่งเขาไม่ยอมรับหรอกครับพี่น้อง นะทุกอย่างมันต้องมีการบันทึก นะเขาไม่เชื่อในเรื่องการที่จะไปบอกเล่าบอกกล่าว คุณในเอกสารเชิงประจักษ์ก็คือการบันทึกในที่นี้การบันทึกเนี่ย ผู้รับรองเป็นใคร ใช่ไหมครับไม่ใช่เรารับรองกันเอง เหมือนเราบอกว่าเราอยากประกวดวัวลูกชาโลเล่เลือดร้อยไอ้คำว่าเลือดร้อยคุณเอาใครเป็นคนรับรอง ลูกผสมบามันเลือดร้อย ถ้าเลือดร้อยจะผสมทำไม เข้าใจไหมครับคำว่าเลือดร้อยคือพันธุ์แท้ นะคำว่าพันธุ์แท้นี่ก็คือไม่มีสายเลือดอื่นมาปะปนก็เรียกว่าเป็นสายเลือดบริสุทธิ์ ครับ ตอนนี้กรรมการกำลังส่งกันอยู่
ผมก็ดูดีครับอาจารย์ ว่ายุคแรกๆเนี่ยประกวดควายตอน ทำไมต้องตอนเพราะอะไร
อ๋อ ในอดีตนะพี่น้องเนาะเมื่อกี้ผมนำเรียนแล้วว่าเรื่องของการ เที่ยวลดลงควบคุมง่ายพาไปใช้งานได้ง่าย ในอดีตเราใช้ควายมาทำไร่ไถนาเทียมเกวียนเทียมล้อนะครับ
ลงมาอีกลงมาจากอีกเข้าไป
ลากจูง ยุคที่เอาควาย
ได้ทุกเรื่องครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องว่าต้องซื้อควายผมหรือผมจอ
ตั้งควบคุมง่าย ไม่ว่าเด็กหรือผู้หญิง
เราศึกษาได้หมดแล้วก็
ควายอยู่ช่อง
ให้มันกินเลยอยู่แน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นการควบคุมง่าย
ถ้าผมทำไว้ปกติผมไม่กินเลยแต่อันเนี้ยมันจะอยู่ได้ประมาณสักพอมิกแล้วประมาณสักวันกว่าเพราะว่าพอเก็บไว้ก่อนนะถ้าเราเก็บไว้ไม่ดีแมงวันมันจะไปไข่มันจะกินหนอนมันจะขึ้นมันก็จะกินไม่ได้ตาย อันนี้ก็คือทำวันต่อวัน มันช่วยยังไงมันช่วย เราประหยัดหญ้าสดถ้าเราใช้ข้าวโพดให้มันกินเลย กระสอบหนึ่งมันกินได้แค่ตัวเดียวแต่ถ้าทำทีมามันกินได้4ตัวเข้าใจไหมเพราะเราเติมฟางเข้าไปให้มันให้กินให้เพิ่มขึ้น วิธี ครับผมหญ้าเราหญ้าสดต้องคุยกันอีกทีการทำควาย
โอ้ประจานางกันยัดนั่นนะ
เพราะว่ามันรายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะ
อืม
เทคนิคของแต่ละคน หลักการจะเหมือนกันหมดทุกคนการทำการควาย เตรียมควายให้มันสมบูรณ์ ใช่ไหมแล้วคือหมายว่าควายก็ต้องมีรูปร่างที่ดีรูปร่างที่ดี
ไปแล้วเจอไปเจอแล้ว
การออกกำลังกายอีกโอ้โหเยอะ วันหนึ่งมันออกกำลังกายเหมือนนักกีฬา วันหนึ่งต้องเดินต้องวิ่งประมาณ3 รอบใช่ไหมเพราะว่ามันกินวันละ4มื้อมันต้องกินวิ่งเช้ากลางวันแล้วก็เย็นกลางคืนไม่นอนไม่วิ่งแล้วเพราะคนเราเหนื่อย แล้วมันยังมันถึงได้กล้ามเนื้อมันถึงใหญ่ กินอย่างเดียวก็ไม่ได้กินเดียวมันอ้วนมันอ้วนมันไม่แข็งแรงมันก็ต้องออกกำลังกาย ก็ต้องลงออกกำลังกาย นี่อาหารที่กินก็ต้องสลับกันไปด้วย กินอย่างเดียวก็ไม่ได้มันเบื่อมันก็ไม่อยากกิน ก็ต้องมีอาหารหลายประเภทหญ้าสดเช้ามื้อบ่ายก็แตงโมแห้งมื้อดึกอาจจะไม่มีเวลาก็ต้องให้การจะมื้อเดียวมื้อเดียวเราก็ใช้วิธีกันไปก็ต้องปรับไปตามสูตรกัน
ส่วนหมายเลข 3เนาะ หมายเลข 3นะครับ ควายตัวนี้ถ้าเทียบกับสี่ตัวกับสามตัวนี่ครับเป็นควายที่ไซส์เล็กหน่อย อาจจะไซส์เล็กกว่าเขานะครับ การยืนของแข้งขาก็ถือว่าแข็งแรงพอสมควรนะครับ แต่วันนี้ในเรื่องของความสมบูรณ์ของร่างกายเนี่ยถือว่าเขาเป็น เตรียมตัวมาดีพอสมควรนะครับผิวหนังสีดำนะครับ ส่วนที่คณะกรรมการ อยากจะเห็นนะครับ ก็เรื่องของ การเต็มของโคนหางนิดนึงนะครับ ส่วนสุขภาพเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับ ในเรื่องของ ความโดดเด่นของเขาวันนี้นะครับ ที่คณะกรรมการให้มองก็คือเรื่องของ ความกลมกลืนของร่างกายนะครับ ถึงเขาจะมีไซส์เล็กแต่ความพร้อมความกลมกลืนการเก็บกระดูกอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นควายหน้าตาดีตัวหนึ่งนะครับ กล้ามเนื้อโคนขาหลังก็ดีนะครับ กล้ามเนื้อดี พอมาดูด้านท้ายนะครับ ความโค้งมนของสะโพกอะไรเนี่ยเนื้อขึ้นสูงเลยนะครับ แล้วก็ไม่ถูกน่าเกลียดนะรับกับกล้ามเนื้อที่ยึดลงมาทาง ขาหลังเนี่ยค่อนข้างจะลึกแล้วก็ ออกเวลายืนท่าดีๆเนี่ยกล้ามเนื้อเขาจะเด่นชัดนะครับจะเด่นชัดถึงว่าเขาจะไซส์เล็กนิดนึงนะครับ ก็ขอแนะนำคนจูงนะครับ เวลาจูงควายอย่าไปยืนยืดขาหลังนะครับ ให้ยืนตรงๆนะครับ ตั้งฉากกับแนวดิ่งของโลก ถ้าตั้งฉากเมื่อไหร่แล้วกล้ามเนื้อลูกมะพร้าวตรงโคนขาหลังก็จะออกมา ถ้าเราฝึกยืนไปข้างหลังบ่อยๆนะครับ ควายพอขั้นพอน้ำหนักเยอะๆขาจะอ่อนทันทีนะครับ แต่ว่าอย่ายืดขาหน้าอย่ายืดขาหลัง เราไม่ใช่ประกวดม้าไอเทียนนะครับเนี่ยไอยืนแบบขาหน้าอย่างเงี้ยนะครับพอยืนตรงๆแล้วกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะออกมามันจะโดดเด่นนะครับ มันจะดูมีสง่านะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ สรุปกรรมการตัดสินนะครับ
ให้
ให้
แชมป์ได้แก่เบอร์
จำไม่ได้ จำได้แก่หมายเลข จำไม่ได้ หมายเลข 4ครับ
หมายเลข 4ครับ
บิ๊กบุรีรัมย์นะประกาศแบบนี้
ใช่
ส่วนลำดับสี่คณะกรรมการให้หมายเลข 2ครับ
เพชรลำพูครับ
ลำดับที่ 3ให้หมายเลข 3ครับ
เก้าโชคครับ
และลำดับที่